ยัง เอาของเขาติดแต่ของเรายังติดอีกของเขาดับแล้ว แต่ของเรายังติด เดี๋ยวจะต้องดูว่า ทำไมยังติดอยู่หรือว่า เดี๋ยวดูว่า เขาบอกว่า automatic เนาะ แล้วทำไมมันถึงไม่ติดไม่โต <laughs> เดี๋ยวพี่สมปองต้องเปิดประตูก่อน อันไหนเปิดอันไหนปิดเดี๋ยวดูก่อน โอเค ได้ ทดสอบในการใช้ อันนี้เขาต้องรอแสง ถ้าโซลาร์เซลล์รอแสงตะวันมา ถึงจะปิด ริมรั้วก็เริ่มรก เดี๋ยวก่อนจะได้งานทำ ทดสอบในการที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรวันนี้ ตอนนี้ก็มาเดินมุมนี้ดูสิ อ้าว วันนี้เขาไปไหนกันหมดแล้ว ทักทายเพื่อนบ้าน ยามเช้าเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่สมปองก็เดินแวะเดินวนมาชม มุมนี้ อันนี้ก็จะเห็น มุมหน้าบ้าน จะเก็บมุมหน้าบ้านไว้ว่า ไฟทั้งหมด4ดวงเขาจะดับกี่โมง ตอนนี้นี่จะเห็นชัดๆมุมนี้ มุมนี้ก็จะเห็น ขาดไฟอีกหนึ่งดวงอยู่นี่ตรงมุมนี้ ทะแยงนิดนึง จะเห็นดวงไฟทั้งหมดอุ้ยยุง มียุงด้วย ไฟทั้งหมด4ดวง อุ้ยยุงเยอะจังเลย เดี๋ยวพี่สมปองไล่เก็บ คลิปสั้นๆสักหน่อยนึงได้สัก8นาทีก็ยังดีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมุม เริ่มดับแล้วดวงแรก พอได้เวลายามเช้าก็เริ่มดับแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่า ดับทีละดวง พอเขาตั้งเป็นเวลา automatic เนาะ ตอนนี้ก็เลยออกมาดูว่าจะดับประมาณกี่โมง แล้วก็โซลาร์เซลล์ก็ดับไปแล้ว1ดวงกับพร้อมกับโซลาร์เซลล์เนี่ยโซลาร์เซลล์ก็ดับไปแล้ว โซลาร์เซลล์ดับพร้อมกันเลย กับดวงกลาง เหลืออีก3ดวง 3ดวงนี้จะดับกี่โมงเดี๋ยวดูก่อนนะประมาณห่างกันกี่นาที โอ้ยมียุงด้วย ยุงเยอะ ดูนะ มาลุ้นด้วยกันว่าจะดับกี่โมงเนาะ ออกมาชมหลังคาค่ะมาชมหลังคาบ้านว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ ตะวันเริ่มมา เก็บภาพมาเก็บภาพไว้ชม เรามาดูด้วยว่า ดวงไฟนี่ นั่น อีกดวงหนึ่ง ปิดแล้ว ดวงสุดท้ายข้างเสาไฟฟ้าจะปิดอีกพักหนึ่ง ปิดไปแล้วทั้งหมด3ดวงไฟ automatic แล้วก็โซลาร์เซลล์2ดวง ดวงน้อยเนี่ยยังมีแสงเรืองรองอยู่ เดี๋ยวดูซิว่าดวงนู้นจะดับกี่โมง ตอนนี้ก็เดี๋ยวงานที่จะต้องทำก็คือ ด้านหน้านี้ต้องเก็บกระถางจัดกระถาง โอเคนะคะไฟ automatic โอเคแล้ว ดับได้เรียบร้อยดี อันนี้ก็ ประตูรั้วนี่ก็ ปิดได้เปิดได้เรียบร้อย ทุกอย่างโอเค นะพี่สมปองก็เลย มาเก็บคลิปบริเวณโดยรอบอันนี้ต้น โหระพากับต้นนางรัก โอเค ลองเดินรอบหมู่บ้านแป๊บหนึ่ง คนก็เริ่มออกทำงานกันแล้ว ต้นไม้ทุกอย่างต้นยอต้นส้ม ต้นมะกรูดนี่อันนี้ต้นมะกรูดของเขาก็มีลูก อย่างดีเลย เดี๋ยว แอดสมปองกำลังมองว่าจะต้องทำอะไรต่อ นี่เขาก็ยังปลูกต้นหอมของเขาก็ยังงามสะพรั่งเหมือนเดิม ใบเตยก็หอม เขาทำแล้วเขาดูแลเนาะทุกอย่างของเขาก็ดีนี่คือต้นกระวานนะคะทุกคนที่เห็นต้นใหญ่ๆนี่ไม่ใช่ขานะคะนี่คือต้นกระวานเนาะใครเคยเห็นบ้าง ต้นกระวานนี่ใช้ทำแกงเผ็ดจะอร่อยมาก เสียงนก เจ้ยแจ้ว เดินเก็บ ริมรั้ว ดับหมดแล้วเหลือดวงสุดท้าย นอกนั้นดับหมดแล้ว เพราะว่าเวลาเขาตั้งเวลาไว้บางที การเซ็นเซอร์ของเวลามันก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้างเนาะ อันนี้คือ วิวรอบหมู่บ้านเนาะความสวยงามรอบหมู่บ้าน พี่สมปองก็เลยมาเก็บ ภาพยามเช้าให้เพื่อนๆได้ชม อันนี้ใบชะมวงใบชะมวงจะได้แกงชะมวงก็เนี่ย มีใบชะมวง คน บ้านเราเนาะคนจันทร์เขาก็จะมีต้นชะมวง ต้นยอ ใบชะพูใบชะพูก็ตรงหน้าบ้านพี่สมปอง จะมีใบชะพู ก็ยัง รกอยู่เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย พริกไทยนี่ ฝั่งริมสวนเสียงนกเสียงกาเยอะ เดินวนเดินวนออกมาเดินวนอยู่แถวหน้าบ้านเก็บคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ชม แค่นี้เองนะคะทุกคนเห็นมะละกอ โอ้มะละกอของเขาลูกดกมากเลย วนมาวนไปอยู่มุมนี้แหละพี่สมปอง ได้ตรงมุมหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ชมความงามอยู่ตรงนี้ค่ะดูเซ็นเซอร์ไฟดวงสุดท้ายว่าจะดับกี่โมงค่ะที่ยังวนดูอยู่อ่ะเพราะว่ายังเหลืออยู่ดวงหนึ่งที่ยังไม่ดับตรงนั้นดับหมดแล้ว ก็เลยวนมาวนไปได้ชมและชมมุมบ้านด้วยค่ะมุมบ้านที่ อยู่มุมนี้ จะเก็บหน้าบ้าน มุมเต็มไว้อันนี้คือจะได้เห็นดวงไฟทั้งหมด โอเคนะคะทุกคน ทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเดี๋ยวกระถางดอกไม้หน้าบ้านนี่เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นหนึ่ง ว่าพี่สมปองจะทำอะไรบ้าง2 3 4นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะเก็บคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งโอ้ยสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะอ้าวไปยังไงมายังไง
<laughs> กำลังเก็บคลิปว่าดูไฟเซ็นเซอร์มันดับกี่โมง
อ๋อ
แล้วเมื่อวานไปไหนคะ
อ๋อไปกินข้าวกับหลานค่ะ
อ๋อยังว่าวันอาทิตย์พี่เขาไม่อยู่ <laughs> มาถึงประมาณบ่าย
แล้วมาถึงกี่โมงคะนะคุณเอ๋
4อะค่ะ เป็นไงสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
<laughs> โอเคโอเคค่ะ เซ็นเซอร์ดวงสุดท้ายดับไปแล้ว เจ้าของบ้านตรงข้ามค่ะ โอเคนะคะได้ทักทายกับเพื่อนๆบ้านเนาะโอเคอันนี้ไฟเซ็นเซอร์ดับครบหมดทุกดวง แล้วก็ตอนนี้ก็ เก็บโดยรอบนี่หมุนให้รอบค่ะหมุนให้รอบ แล้วก็จะถอย กลับเข้าบ้านเดี๋ยวไปเดินออกกำลังกายสักนิดนึง แล้วทักทายเพื่อนบ้านเนาะ นะ ลูกๆตื่นเข้าห้องน้ำกันละ เดี๋ยวพี่สมปองก็ เก็บมุมนี้ มุมความสวยของ วิวเดี๋ยวก่อนนะ นี่จ้ะจะเห็นมุมนี้เลย จะเป็นประมาณนี้ นี่ เมื่อกี้ทำอย่างไรทำไมอ๋อถ้าแตะทางนี้ ต้องอยู่มุมนี้ เอาละ สวยงามค่ะดูต้นหอมเขาสิคะเรียงแถวเลย โอเคนะคะเดี๋ยวพี่สมปองก็จะมาทำคลิป ว่าที่จังหวัดจันทร์มีอะไรตรงไหนบ้างถ้าไปเที่ยวมุมไหนเดี๋ยวพี่สมปองก็จะเก็บคลิปอาจจะเป็นคลิปช็อตบ้างอะไรบ้างให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะทุกคนตอนนี้ก็ปิดบ้านก่อนเนาะ เข้าบ้านก่อน โอเค นี่คือประตู นี่เราก็จะสะดวกสบายขึ้นนิดนึง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ